세상이란 게 제법 춥네요. 당신의 안에서 살던 때보다 모자람 없이 주신 사랑이 과분하다 느낄 때쯤 난 어른이 됐죠. 한 송이 꽃을 피우려 작은 두 눈에 얼마나 많은 비가 내렸을까. Oh rewind 돌이킬수록 더 미안 포기한 나를 포기해버린 젊고 아름다운 당신의 계절 여길 봐 예쁘게 피었으니까 바닥에 떨어지더라도 꽃길만 걷게 해줄게요. 문득 쳐다본 그 입가에는 미소가 폈지만 주름이 졌죠. 내게 인생을 선물해주고 사랑한단 말이 그리도 고마운가요. 한 송이 꽃을 피우려 작은 두 눈에 얼마나 많은 비가 내렸을까. Oh rewind 돌이킬수록 더 미안 포기한 나를 포기해버린 젊고 아름다운 당신의 계절 여길 봐 예쁘게 피었으니까 바닥에 떨어지더라도 꽃길만 걷게 해줄게요.
겨울이 와도 맘속에 봄 향기가 가득한 걸 한결같이 시들지 않는 사랑 때문이죠. Rewind 짧은 바람 같던 시간 날 품에 안고 흔들림 없는 화분이 되어준 당신의 세월 여기 봐 행복만 남았으니까 다 내려놓고 있어 잡아요. 꽃길만 걷게 해줄게요. สวัสดีค่ะ
ขอเสียงกรี๊ดดังๆกับคิมเซจอง เฮ้ เพราะ มากๆเลยนะครับเมื่อตะกี้นี้
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เด เพราะไหมครับ ชอบไหมฮะ ขอเสียงกรี๊ดอีกที โอ้โห ถือว่าเป็นเรื่องที่ประทับใจมากๆในวันนี้นะครับ เราได้มาเจอกันวันนี้แล้ว อย่างที่บอกนะครับว่าแฟนๆชาวไทยก็เฝ้ารอที่จะเจอคุณเซจองวันนี้เหมือนกัน อยากจะทักทายแฟนๆยังไงบ้างเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะ 진짜 어, 세상 타이 너무 너무 보고 싶었어요. 랑랑카.
คิดถึงมากๆจริงๆค่ะเซซังไทย
어 진짜 여기 처음에 들어와서 세, 세상들 보는데 눈물이 울컥해가지고 그거 참고 꽃길 불렀거든요. 진짜 너무너무 보고 싶었어요.
คือตอนแรกที่เดินเข้ามาบนเวทีเนี่ยพอเห็นเซซังปุ๊บน้ำตาจะไหลเลยทีเดียวค่ะแบบต้องอั้นน้ำตาไว้แล้วก็ร้องเพลง Flower Way เมื่อกี้นะคะ คิดถึงทุกคนมากเลยค่ะ
น่ารักมากๆเลยนะครับ แน่นอนครับวันนี้เป็น first fan meeting เลยนะครับ กับ สองพันยี่สิบสอง นะครับเซจองเซซัง Diary นั่นเอง ถือว่าเป็นการทัวร์เอเชียนะครับ แล้วก็วันนี้ได้มาอยู่ที่นี่แล้วกับประเทศไทยและก็เซซังชาวไทยทุกๆคนนะครับ และที่สำคัญเลยนะครับ อย่างที่บอกว่าวันนี้มาเจอแฟนๆชาวไทย ซึ่งถือว่าเป็นเป็นความตั้งใจของคุณเซจองด้วย เจอปุ๊บอยากจะมีความในใจอะไรบอกเซซังไทยเริ่มต้นสักนิดหนึ่งก่อนไหมครับ มีไหมฮะ
꼭 하고 싶었던 말이요?
สิ่งที่อยากจะพูดเหรอคะ
음, 음, 일단 사랑해요.
รักนะคะ
아낙하 진짜 너무 사랑하고 어, 아 근데 진짜 계속 아까 했던 말 그대로인 것 같아요. 너무 보고 싶었고 사랑하고 이 말을 진심으로 눈 보고 전해주고 싶었어요. 이렇게 볼 일이 너무 없다 보니까 항상 멀리서 이렇게 응원해 주시는 것만 따로 봤잖아요. 근데 이렇게 직접 마주하게 되니까 <laughs> 속이 막 뜨겁고 뭔가 울컥울컥 하는 게 계속 올라오는 것 같아요.
ก็คงจะเป็นคำพูดเดิมๆที่พูดเมื่อสักครู่นี้นะคะก็คือคำว่ารักแล้วก็คิดถึง เพราะว่าเอ่ออยากจะเจอเป็นตัวเป็นๆแบบนี้ อยากจะพูดต่อหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงมากๆ เพราะว่าจริงๆก็ทราบอยู่นะครับว่าเอ่อทุกคนเนี่ยคอยให้กำลังใจเอ่อ
อืม
เซเซจองแบบว่าถึงแม้จะอยู่ระยะห่างไกลมากๆ แต่ว่าก็อยากจะแบบเจอกันตัวเป็นๆแบบนี้ แล้วก็อยากจะพูดต่อหน้าแบบนี้ว่ารักและคิดถึงค่ะ
เดเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะมีเรื่องราวเยอะเลยที่จะถามคุณเซจองนะครับเพราะว่ามีแฟนๆติดตามละครมาเยอะมากแล้วก็อยากรู้จักตัวตนอยากรู้จักตัวจริงวันนี้มากๆนะครับเริ่มต้นก่อนเลยมาเมืองไทยปั๊บทำอะไรไปแล้วบ้างครับ
저요? 어, 이번에 왔을 때요?
ครั้งนี้เหรอคะ
อ่ะเด
이번에 왔을 때는 아, 사실 비행기가 너무 늦게 도착해가지고 바로 자느라 바빴는데.
คือเครื่องมันลงดึกอะค่ะ ก็เลยนอนอย่างเดียวเลยค่ะ
<laughs> 근데 저번 제가 놀러 왔을 때는 오자마자 푸파퐁 커리 맛있는 집 계속 찾았었어요.
แต่ครั้งก่อนที่มาเมืองไทยเนี่ยก็พยายามตามหาร้านที่ทำปูผัดผงกะหรี่อร่อย
อ่า อ่า
제 진짜 최애 음식이에요.
เป็นอาหารที่ส่วนตัวชอบมากที่สุดเลยค่ะ
ปูผัดผงกะหรี่ได้กินอย่างเดียวไหมครับหรือว่าได้กินอย่างอื่นด้วย
푸파퐁 커리랑 다른 거는 이제 당연히 쏨땀이랑 팟타이랑 이런 것들은
อ่าส้มตำผัดอ่าอ่าอ่าเด
네, 다 먹었는 데 역시나 푸파퐁 커리를 이길 수 없어요.
แน่นอนว่าก็ทานทั้งส้มตำอะไรต่างๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรสามารถเอาชนะปูผัดผงกะหรี่ได้ค่ะ
อ่าแต่ว่าที่บอกว่าเมื่อก่อนก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนหน้าแฟนมีตติ้งเนี่ยได้มาเที่ยวเมืองไทยแล้วนะครับได้ข่าวว่าไปหลายที่เลยโดยเฉพาะไปที่ภูเก็ตมาด้วยไปเที่ยวภูเก็ตมาไปเล่นทะเลมาเล่นกระดานโต้คลื่นเป็นยังไงบ้างครับ
일단 제가 생각보다 운동신경이 좋잖아요, 여러분.
คือจริงๆแล้วดิฉันมีเซนส์ในด้านการกีฬาสูงใช่ไหมคะทุกคน
เด้
근데 저뿐만 아니라 가족들 다 같이 서핑 도전했을 때 저희 엄마도 나이가 꽤 있으시거든요.
คือจริงๆเซิร์ฟเนี่ยไม่ไม่ใช่เฉพาะตัวฉันคนเดียวนะคะ แต่ว่าครอบครัวโดยเฉพาะคุณแม่เนี่ยก็อายุเยอะอยู่นะคะ
근데 모두 네 번 안에 성공했어요.
อ่า
แต่ทุกคนสามารถเซิร์ฟได้ใน สี่ ครั้งเท่านั้นค่ะ
즉 저는 유전자를 타고났다는 거죠.
นั่นแปลว่ายีนของฉันมันดีอยู่แล้วอะค่ะ
เด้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 แล้วที่สำคัญคือมีหลายคนถามเป็นห่วงคือคนไทยเห็นแล้วเป็นห่วงว่าเอ๊ะกลัวไหมครับกลัวไหมกับการเล่นกระดานโต้คลื่นกลัวไหมกับอะไรที่มันเป็น adventure บนทะเลแบบนั้น
전혀 전혀 안 무섭고
ไม่เลยไม่กลัวเลยค่ะ
เด้
그리고 이제 그 연기자 선배님들 중에 서핑을 좋아하시는 선배님들이 진짜 많으세요.
แล้วก็ในบรรดารุ่นพี่ที่เป็นนักแสดงด้วยกันเนี่ยก็มีคนที่ชอบการเซิร์ฟอยู่แล้วเยอะด้วยนะคะ
อ่า
근 데 그 이유가 연기랑 서핑이랑 은근 비슷한 것 같다라고 많이 표현을 해주시거든요.
ซึ่งพี่ๆเหล่านั้นก็บอกว่าที่นักแสดงชอบโต้คลื่นเนี่ยเพราะว่าการแสดงและโต้คลื่นมันมีอะไรที่ใกล้เคียงกันอยู่
อ่า
파도가 다 가올 때까지 가만히 보고 기다릴 줄 아는 게 이제 배우로서의 감정을 다루는 법이다라고 말씀해 주셨는데 이번에 서핑 배우면서 무슨 말인지 알 것 같다 얘기 느꼈던 것 같아요.
เด้เด้เด้
ซึ่งพี่ๆเขาก็บอกว่าการที่เรายืนรอนั่งรอนิ่งๆจนกว่าพายุเอ้ยไม่ใช่พายุจนกว่าคลื่นจะถาโถมเข้ามาเราต้องรู้จักควบคุมตัวเองเป็นมันคล้ายๆกับการแสดงอย่างหนึ่งเพราะฉะนั้นครั้งนี้ไปเต้าโต้คลื่นเนี่ยก็เลยลองดูลองออกก็เลยรู้สึกได้ว่าอ๋อมันที่พี่ๆเขาพูดเนี่ยมันจริงๆด้วย
อืม เด้ อ่า อ่าก็เลยชอบด้วยนะครับเพราะว่ามันได้ฝึกหลายๆอย่างนอกจากจะสนุกแล้วยังได้ฝึกทักษะหลายๆอย่างในการโต้คลื่นด้วยนะครับนอกจากนี้ได้ข่าวว่าไม่ได้ไปแค่ภูเก็ตอย่างเดียวช่วงนี้เป็นช่วงที่พักผ่อนแล้วก็ไปเที่ยวต่างประเทศด้วยไปเที่ยวที่โอ้ได้ข่าวว่ามีไปเที่ยวที่อเมริกาด้วยใช่ไหมฮะเบ้
미국 갔을 때는 이제 개인적으로 행사 유, 유씨에, 유씨, 유씨엘에이였나요? 그 대학교 이제 행사를 제가 해야 돼가지 고
เด้เด้เด้
찾아갔는데 이때 그래도 나름 드라마 끝나고 처음 떠나는 해외 여행이어 서 매니저님하고 같이 디즈니랜드도 가고 또 할 수 있는 산타모니카 비치도 가고 최대한 여행을 즐기려고 노력했던 것 같아요.
เด้ อ่า
คือจริงๆแล้วการไปครั้งที่ที่อเมริกาเนี่ยเป็นการไปเพราะงานนะคะเป็นงานของมหาวิทยาลัย ยู ซีแอล เอแต่ว่าเป็นการไปต่างประเทศในหลังจากที่ถ่ายทำละครเสร็จใหม่ๆก็เลยไปกับพี่ๆ
อืม
manager แล้วก็ไปทั้งดิสนีย์แลนด์แล้วก็ไปที่ซันตาโมนิกาด้วยก็พยายามที่จะสนุกกับการท่องเที่ยวในครั้งนี้ให้มากที่สุดค่ะ
อ่า อืมถือว่าไปไปเที่ยวมากๆแบบนี้ไปพักผ่อนไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตหรือว่าจะเป็นที่ยุโรปอเมริกาก็ตามนะครับไปเที่ยวแบบนี้มันมันรู้สึกมันชาร์จพลังให้กับเรายังไงบ้างไหมครับหรือว่าเป็นการพักผ่อนแบบไหน
되는 것 같아요. 근데 확실한 건 저만의 좀 틈이 필요해요.
อ่าเด
글 쓸 틈이라든지 좀 혼자만의 생각에 잠길 만한 시간이 무조건 필요하고 그리 고 갈 때 꼭 이루고자 하는 목표 하나씩은 갖고 가요.
อืม
예를 들 면 푸켓 갈 때도 이번에 푸팟퐁커리 꼭 먹어야지 이런 목표처럼.
อ่า
그래서 그걸 이루고 나면 그래도 이번 휴가는 잘 보냈다 이런 만족감은 얻는 것 같아요.
เด เด
คือแน่นอนว่าเป็นการชาร์จแน่นอนค่ะแต่ว่าเวลาไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยก็จะพยายาม เอ่อต้องคิดว่าต้องมีเวลาให้ตัวเอง มีเวลาของตัวเอง
อืม
อาจจะเป็นเวลาในการเขียนเขียนบางเขียนบางอย่าง หรือว่าเวลาที่คิดบางอย่างอะไรอย่างเงี้ยเอ่อหรือว่าบางทีเวลาที่จะไปท่องเที่ยวแบบนี้เนี่ยเราจะมีการตั้งเป้าหมายไว้บางอย่างไว้ก่อนที่จะเที่ยวเสมอ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นมามาเมืองไทยครั้งนี้เนี่ยก็แบบว่าจะต้องกินปูผัดผงกะหรี่ที่อร่อยที่สุดให้ได้อะไรอย่างเงี้ยเอ่อแล้วถ้าหากว่าเราสามารถที่จะใช้เวลาเอ่อได้มีเวลาส่วนตัว แล้วก็รวมถึงทำเป้าหมายที่เราตั้งไว้สำเร็จเนี่ยก็ถือว่าเราก็จะกลับมาคิดว่าอ๋อการท่องเที่ยวครั้งนี้ประสบความสำเร็จนะอะไรประมาณนี้ค่ะ
อืม อ่า <laughs> น่ารักมากเลย เมื่อกี้ประโยคยาวมากแต่ว่าฟังแล้วแบบโอ้ เขาคือคือเข้าใจคือฟังทีเดียวรวบเดียวเลยนะครับผม น่ารักไหมครับ เนอะจะพูดสั้นพูดยาวน่ารักหมดอยู่แล้วครับ ใช่ไม่ใช่ เด้มาถึงเรื่องนี้ดีกว่าครับ เรื่องผลงานล่าสุดดีกว่า ได้ข่าวว่าเอ่อเพิ่งจบไปด้วยนะครับ กับเรื่องของ Today's Webtoon นะครับ เรื่องนี้ใครดูแล้วยกมือหน่อยเน่ชอบไม่ชอบ สนุกไหม ทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเลยนะครับสำหรับเรื่องนี้เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าเป็นผลงานแบบไหนสำหรับคุณเซจองครับ
어, 일단 두 번째 꿈을 꾸기 시작한 마음이의 일대기를 그린 내용인데요.
เด
คือมันเป็นเรื่องราวที่ว่าถึงเอ่อความฝันที่สองของมาอึมอะนะคะ
อืม
근데 진짜 이 드라마 찍으면서 저 자체도 정말 위로를 많이 받았었거든요.
ซึ่งตอนที่ถ่ายภาพยนตร์เอ่อถ่ายซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยตัวส่วนตัวเองเซจองเองก็ได้รับการปลอบใจค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ
อ่า
그 래서 보시는 분들도 꼭 보면서 같이 위로를 받았으면 좋겠다 생각이 들었는데 이렇게 태국 팬분들이 많이 봐주셔서 진심으로 감사드리고 꼭 위로 전달됐기를 바랍니다.
ก็คิดว่าถ้าหากว่าแฟนๆ
เด
ได้ชมกันเนี่ยก็คงจะได้การกำลังใจการปลอบใจเหมือนเซจอง
อืม
แต่ว่าเห็นว่าแฟนๆ ไทยได้ชมกันเยอะขนาดนี้ก็คิดว่าอยากจะให้ทุกคนได้รับกำลังใจได้รับการปลอบใจเหมือนที่เซจองได้รับทุกคนนะคะ
เดเพราะทุกคนชอบเรื่องนี้มากๆเลยนะครับ อยากจะบอกคุณเซจองว่าประทับใจในเรื่องนี้จริงๆครับ
감사합니다. ขอบคุณค่ะ
เด แล้วก็ได้ข่าวว่าสำหรับแฟนมีตติ้งในวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นโลกของคุณเซจองเองเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วว่าคุณเซจองตั้งใจมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่เพลงแรกเลย เพลงเมื่อกี้เปิดตัวมาเพราะมาก คือผมเชื่อว่าทุกคนคงรู้สึกเหมือนผมคือได้ฟังร้องสดๆร้องจริงๆตรงนี้ทุกคนรู้สึกประทับใจมากทำไมถึงเลือกเพลงนี้มาเป็นเพลงแรกในการเปิดแฟนมีตติ้งในวันนี้ครับ
어, 가장 기본적인 이유는 저한테 지금 레벨 체크를 해보기 가장 좋은 곡이라서 고른 것도 있고요.
เด
คือจริงๆ เหตุผลที่หลักๆ เลยเนี่ยก็คือเป็นการเช็คเลเวลของเซจองเองก่อนนะคะ
อืม
그리고 지금의 저를 있게 해준 곡이기도 하고
แล้วก็เป็นเพลงที่ทำให้มีเซจองในวันนี้
อืม
그리고
อืม
이렇게 해외 팬미팅 오는 이 길 자체가 저한테는 굉장히 꽃길처럼 아름답고 행복했거든요.
อ่าเด
그래서
แล้วก็การที่ได้มาจัดแฟนมิทติ้งในต่างประเทศแบบนี้การเดินทางมามันเปรียบเสมือนดอกป่าทางที่ดอก
อ่า
โรยด้วยเอ่อดอกไม้อะนะคะ
그래서 정말 여러 가지 의미를 담아서 꽃길 통틀어서 제일 첫 번째 노래로 불러드리고 싶었던 것 같습니다.
ซึ่งก็จะประกอบกับความหมายดีๆเหล่านี้รวมๆกันก็เลยตัดสินใจเลือกเพลงนี้กับ Flower Way ค่ะ